สวัสดีครับพี่น้อง FC ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะครับ บรรยากาศผมอาจจะดูแปลกๆไปนิดนึงนะคือยังมีอาการ เจ็บกระดูกเจ็บหน้าอกอยู่เจ็บแขนเจ็บตามข้อมันเสียวๆอ่ะเหมือนก็เป็นไข้มันก็ไม่ได้เป็น นะครับ การที่จะ ออก action อะไรก็คงจะเบาๆลง สิ่งที่วันนี้ผมจะมาพูดถึงนี่นะครับก็เป็นเรื่องของลุงสมหมายนะครับ หัวข้อก็คือนะครับสมหมายโมนิก้า นะครับคือเครื่องหมายทางการค้าแห่งความพ่ายแพ้ของกองทัพบก ประเทศไทย นะครับทำไมผมถึงต้องพูดแบบนี้ คือ ถ้าวันนี้เนี่ยกองทัพเนี่ยนะครับ จะทำการปิดจ็อบเขมรเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากเลย มันมีหลายสถานการณ์ที่เราสามารถจะไปเปิดไปปิดงานตรงนั้นได้ นะครับในหลายสิ่งหลายอย่างที่เราทำได้แต่เราไม่ทำเราเลือกที่จะไม่ทำเราเลือกที่จะเป็นพระเอก พอเลือกที่จะทำเป็นพระเอกปุ๊บคุณต้องรับผิดชอบผลพวงที่มันตามมา ความรักชาติ รักแผ่นดิน กลายเป็นว่าต้องถูกดำเนินคดีกลายเป็นว่าคนไทยเก่งแต่กับคนไทย ไม่มีปัญญาไปจัดการเขมร วันนี้หน่วยงานของรัฐหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย แม่งถูกสังคมสรรเสริญหมดเลยว่าพวกมึงแม่งเก่งแต่กับคนไทยด้วยกัน ไม่มีปัญญาไปจัดการกับคนอื่น นะครับก็หาแดกอยู่กับคนไทยอย่างเงี้ย จับแม่งบ้างปรับแม่งบ้างทำนู่นทำนี่แม่งบ้าง นะครับเอาใจผู้ใหญ่สักนิดนึงเอาใจนายกเอาใจรัฐมนตรีกูกลัวโดนย้ายกูกลัวโดนนู่นกูกลัวโดนนี่เล่นแม่งนี่แหละเฮียเอาคนไทยเนี่ยแหละ ง่ายดีไอสัตว์จริงไหมแต่กับเขมรเนี่ยนั่งอ้าปากหวอเหมือนหมาเลยนั่งเหมือนหมารอเจ้านายอ่ะนั่งรอดูที่เจ้านายกูจะทำอะไร นะครับวันนี้หลายคนก็บอกไอ้เหี้ยประเทศไทยนี่แม่งตกเป็นเมืองขึ้นเขมรแล้วไงวะ มันนึกจะขนคนมามันเอาภาษาไทยมาเหยียบเอาภาษาไทยมาหยามแต่เป็นไงครับ ประเทศไทยโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐทำคุยอะไรไม่ได้เลย ได้แต่นั่งทำตาปริบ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  ไม่แปลกใจแล้วครับที่เขมรเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยที่ประเทศที่ไม่มีเครื่องบินรบเป็นประเทศที่ไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ดีๆ เอาส้นตีนมาเหยียบหัวกองทัพได้เนี่ยกูถือว่ากูยอมรับเลยนะแม่งเก่งชิบหายเลยเหี้ย นะครับวันนี้ถ้ามึงจะทำอะไรเพื่อผลประโยชน์ ของใครของอะไรอย่างเงี้ยมึงก็ต้องดูศักดิ์ศรีของประเทศก่อน มึงต้องดูไอ้เหี้ยว่าวันนี้เนี่ยเรายอมมาถึงขนาดนี้เนี่ยศักดิ์ศรีแม่งหายหมดเลย จริงไหม มึงจะพากันหาทางลงก็เรื่องของมึงไง แต่มึงไม่ควรเอาศักดิ์ศรีของประเทศไปให้มันเหยียบ เพื่อให้มันลง แล้วตัวมึงก็ได้ประโยชน์ไอ้เหี้ยต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์แต่ศักดิ์ศรีแม่งหาย ผมถือว่าเป็นเรื่องที่เฮงซวย เป็นเรื่องที่คนไทยหลายคนแม่งรับไม่ได้ อย่าไปมีแม่งเลยครับไอ้ซ้อมลงซ้อมรบไปมีทำควยอะไรก็ไม่รู้ นะจะไปให้งบประมาณแม่งซื้อรถถังให้แม่งซื้อเครื่องบินให้แม่งซื้อควยอะไรอย่าไปให้แม่งเลยจริงๆเอาเงินมาแจกคนจนดีกว่าเอาเงินมาให้คนที่แม่งไม่มีส่งไม่มีปัญญาส่งลูกส่งหลานให้แม่งไปเรียนหนังสือดีกว่าเผื่อแม่งโตขึ้นมาจะได้รู้จักคำว่าอายบ้าง เผื่อแม่งโตขึ้นมาจะได้สะกดคำว่าอายเป็น นะครับแล้ววันนี้เนี่ยเอาเงินไปให้แม่งซ้อมรบเอาเงินไปให้กองทัพแม่งผลาญอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวก็งบลับงบคุยอะไรแม่งก็ไม่รู้เย็ดแม่ตรวจสอบไม่ได้เดี๋ยวแม่งจะไปซื้อรถถังเดี๋ยวแม่งจะไปซื้อรถหุ้มเกราะเดี๋ยวแม่งจะไปซื้อนู่นซื้อนี่บอกป้องกันประเทศกูเห็นเอาตัวอย่างง่ายๆเขมรเนี่ยมึงยังไม่มีปัญญาเลย แค่เขมรเนี่ยมึงยังไม่มีปัญญากันที่จะปกป้องผืนแผ่นดินไทยไปปักรั้วมึงยังไม่มีปัญญาไปทำเลย แล้วจะไปซื้อรถถังทำคุยอะไรอ่ะ จริงไหมเหี้ยวันเด็กแม่งเดี๋ยวไหมมึงเอารถถังมา10 ปีที่แล้วให้เด็กแม่งขึ้นไปเล่นยังจะดีกว่าอีก เอางบประมาณให้กับกองทัพเอาไปงบประมาณไปลงทุนเรื่องการศึกษาดีกว่า จริงไหมครับอ่ะมาอย่างนี้ผมจะบอกเลยว่า ลุงสมหมาย คือตราบาปของกองทัพ เราพ่ายแพ้เขมรโดยสิ้นเชิงเลยวันนี้กองทัพเองเนี่ยคุณจะปฏิเสธไม่ได้นะ ว่าคุณก็ช่วยหาทางลงให้ฮุนเซน คุณปฏิเสธไม่ได้เลย นะครับคุณกำลังหาทางลงให้มัน แล้วมันก็จ้องที่จะลงอยู่เหมือนกันเมื่อมันลงได้แล้วมันก็เลยรับชัยชนะ ผมมองว่าเกมเนี่ยเขมรชนะ ส่วนเราแพ้ซีโรราบเลยเราไม่เหลือชิ้นดีเลยวันนี้ เป็นเพราะเพื่อผลประโยชน์เท่านั้นเองที่ต่างฝ่ายต่างไปแลกกันมานะครับผมถึงบอกว่ามีอาเซียนมีทำคุยอะไร มีไปเจรจาก็ขาดทุน ไปอยู่ UN ไปอยู่ทำคุยอะไรไปอยู่ก็ให้เขากดหัว จริงไหมครับเอาสุรินทร์เอาศรีสะเกษเอาบุรีรัมย์ยกให้เขมรเลย ในเมื่อคนแถวนั้นอยากเป็นเขมรกันเนี่ยไอ้เหี้ยก็ให้แม่งไปเป็นเขมรเลย จริงป่ะ แล้วก็ใช้แผนที่1 ต่อ 50,000ต่อไปเนี้ย นะถ้าเราจะไร้ศักดิ์ศรีขนาดนี้เนี่ยผมพูดตรงๆนะถ้าเราจะไร้ศักดิ์ศรีขนาดนี้เนี่ย กูยอมเสีย3จังหวัดนี้ยอมให้แม่งไปเลยจบ ต่อไปนี้มาฟื้นฟูศักดิ์ศรีกันใหม่